สวัสดีครับ ผมเอิร์ธวิศวะนะครับ มิสเตอร์เอิร์ธฮอลโลครับ วันนี้ก็จะมีเหตุเอ่อข่าวร้าย คือเราจะมีทีมงานของเราหนึ่งคนที่จะไม่สามารถมาถ่ายหนังแล้วก็มาร่วมกับรายการเราได้น่าจะนานมาก
เป็นคนที่ดังนะคะ
เป็นคนที่มีความสำคัญต่อรายการเรามาก
เลยค่ะ
ไอ้เหมยมันโดนรถชนขาหัก ตอนนี้เข้าโรงพยาบาล เข้าโรงพยาบาลก็ถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นเหมยอยู่ในหนังบางเรื่องก็คือว่าหนังนั้นถ่ายไปนานแล้ว ก็คือวันนี้แหละเหมยได้ถูกรถชนแล้วก็เอ่อความจำเสื่อมก็ไม่ได้มาถ่ายหนังกับเราน่าจะนานหรือไม่ก็อาจจะไม่มาเลยก็ได้
หลายปีเลยนะคะ
ใช่ คือตอนนี้แม่ของเหมยแล้วก็ทำใจกันอยู่ เราก็เออเฮ้ยเป็นเพื่อนกันอย่างนี้แบบ ผมก็เหมยก็รู้จักกันมาตั้งแต่อนุบาลแล้วไง อืม ก็รู้สึกเสียใจคือแบบทีมงานหลักก็จะมีเหลือแค่สามคนก็จะมีเอิร์ธ มีไอซ์ มีขิม แล้วก็ขาดเหมยไป โอเค สุขสันต์วันโกหกครับ ไอ้เหมยไม่เป็นไรหรอก
ใช
ว้าย
่
วันโกหกครับวันนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวหนึ่งเมษา